งานตามหานะคะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ วันนี้มาแบบ งานเด็ดงานเดือด งานตามหา งานแล กว่าจะมา ครึ่งปีแล้วพี่เอ้ย ขาสั้นลำลองนะคะ ขาสั้นเอวยืด
ใครรอไม่ได้ทักส่วนตัวนะพี่เพราะว่ามันนานแล้วอะ
ใช่จำไม่ได้
<laughs> ไม่จำไม่ได้แล้วใครรอบ้างอะ คือขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกัน
รวมชายหญิงจ้ะ รีวิวส่งฟรีสิพี่
เอาแล้วเอฟแล้ว อุ้ยตัวนี้ขอซื้อไปใส่นอนได้ไหมเนี่ยพี่
เธอ
น่ารักมากเลยเป็นกำมะหยี่นะ
ขอซื้อตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
เอฟเองนี่ก็ <laughs> ขาสั้น
อุ้ยล็อกซี่
ขาสั้นนะ
ล็อกซี่แท็กครบจ้า ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวมา ได้คนเดียวที่เหลือได้กระสอบใหม่เด้อ กางเกงขาสั้นลำลอง ขาสั้นเอวยังยืด ขาสั้นผ้ายืด แล้วแต่คนจะเรียกนะคุณพี่ รวมชายหญิงจ้า
ซี เค
บอกเลยลูกค้ารอเยอะมากจนแบบจำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้นะใครเป็นใครไม่รู้แชมเปี้ยน
จำไม่ได้แล้วว่าใครรอบ้าง ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวมา ส่งฟรีรีวิว หน้าร้อนหน้า summer แบบนี้นะคะ อุ๊ย ตัวนี้สวยมากเลยอะ
อืม
ดูดิ
น่ารักน่ารัก
สกอตค่ะ เฮ้ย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 
ใส่นอนใส่เที่ยวใส่ลำลองเขาแบบ
มุกรับเองวะล่ะ
โอ้โห
พี่
บอกแล้วของ
เฮ้ย
โอ้โหไนกี้
พี่ใหญ่กว่ามือหนูอีกอะพี่จ๋า ถ่ายรูปก่อน กระสอบละ สองพันเก้าร้อย ใครรับพิมพ์มาเลย แค่ลืมแล้วจำนวนตัวเท่าไหร่พี่ เกินสองร้อยอ่ะ คิดว่าสองร้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้อีกทีนะคะ ใครจะรับพิมพ์มาเลยคนเดียว
ตัวนี้อย่างสวยเลยอะ ดูดิ
อุ้ยน่ารักเห็นปะ
อืม ผ้าสะอาดลูกค้า
หน้าร้อนขายดีนะคะหุยจ๋า
ผ้า
ไป
เอาเหรอ
โอเคค่ะ มาใหม่นะคะ
แชมเปี้ยน บายบายยัง
bye bye ค่ะ ไหนมากอดก่อนชี้มากอดก่อนเร็วๆ
พรุ่งนี้มาใหม่
มากอดก่อน โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะพี่อย่างสวยเลยอะ
โอ้โหพรุ่งนี้มาใหม่นะรู้ปะ โอเค
ขาวจั๊วพี่จ๋า
โอเคค่ะ
บายบาย
พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ See you tomorrow นะ
ป้ายกระทิงป้ายกระทิงมาแล้วพี่พี่ตันฮูดกระทิงมาลงเมื่อเช้า
เออเนี่ยต้องเปิดเหมือนกันนะเพราะว่าลูกค้ารอเยอะมาก
เออ ลูกค้ารอเยอะนะไนกี้ค่ะ
ฉัน เมื่อคืนฉันก็เพิ่งคุยกับลูกค้าว่ายังไม่มาไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เช้ามามาเลย
มาปะ
ปวดจิตเลย
<laughs>
แชมเปี้ยน
ลูกค้าบางคนก็แบบสั่งนกไปก่อนงี้แยกแบรนด์กีฬาออกมา
ไม่คือฉันก็แบบยังไม่รู้เลยค่ะ
รับค่ะกระสอบนี้พี่เจนกดปักหมุดให้หน่อย
จะมาเมื่อไหร่
ส่งฟรีไป อ้าวฉัน ฉันกดเองดีกว่า
เดี๋ยว
กดไปกดมากดออกไปเลย <laughs> โอเค
กดปิด กดปิดมานี่แบบ
ขออนุญาตปักหมุดนะคุณพี่ สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีไปรัสเซล
รัดเซล พรุ่งนี้เขาชวนต้องไปหาหมอปะวะ
บอกเลยว่า เราจะไม่ได้รีวิวแล้วนะคะเราจะรีวิวแค่ลูกเดียว
มันมา
มาน้อย
มาไม่เยอะ
แต่เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ เราจะเก็บคลิปอะคุณพี่เก็บคลิปไว้นะคะ บางทีเผื่อลูกค้าขอรีวงรีวิวเนาะ
ไม่ได้เปิดบ่อยๆรุ่นเนี้ยมันแล
ครึ่งปีมั้งไหมอะ
รอนาน รอของนานจริงๆพี่
น่าจะ ครึ่งปีลืมไปแล้วพี่เอ้ยลูกค้าเก่าๆหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
อืม
เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นแล้วมั้ง
มันไม่ค่อยมีของอุ้ยน้องเป็นกระป๋องมันไม่ค่อยมีของมานะพี่นะ
Forever ค่ะพี่คือแบบของหายากแค่ไหนอะพี่ขายราคาเดิมเลยนะเนี่ยขายลดราคาด้วยร้อยหนึ่ง
อืม เออใช่รอบที่แล้วขายอยู่สามพันไม่ใช่หรอ
ปกติขายสามพันนะ ไม่จะยังไม่รู้ราคามาเท่าไหร่เลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะคะช่วงเนี้ยรีบพี่รีบร้อนเงิน
เดี๋ยวจะลงของอีกแล้วพี่
จะลงของอีกแล้วเนี่ย
ขายของ
มีเวลาขายแค่พรุ่งนี้วันเดียวเอง
ขาย รีบขายก่อน ใครจะซื้อรีบซื้อนะพี่นะ
ต้นทุนถูกนะพี่เนี่ยพวกขาสั้นอย่างเงี้ยมันจะจำนวนตัวเยอะพี่เยอะมาก
ผ้าดีด้วยนะ
อืมผ้าค่อนข้างสะอาดด้วยเนาะ คิด
ถ้าแบบ
ไม่รู้มีเยอะป่ะเนี่ย
ถ้าเราจับไปอ่ะ เราจะรู้อ่ะพี่ ผ้ามันดีหน่อย ผ้ามันแบบยังยังหนาอยู่
ยังสดอยู่อะ
อืม
ขาสั้นลำลองใส่อยู่บ้านใส่เที่ยว
บางคนเรียกขาสั้นสเวตเตอร์ บางคนไม่รู้อะแล้วแต่คนเรียกหนูก็ไม่เข้าใจเลยแชมเปี้ยน
อืม แยกแบรนด์กีฬามาเลยเธอ ทันไหมอ่ะตอนนี้กลับจากต่างจังหวัดสามวันเดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณพี่จะเอากี่ลูกอ่ะ
อืมดูดิ น่ารักว่ะ
ฮูดมากี่ลูกเลย สามสิบ
โอ้ย
น่าจะได้อยู่นะแคร์ยังเอามาไม่หมดเลยอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยเธอ
อืม
พี่อยากได้จังเลยอ่ะ
อยากได้ซื้อใส่สิ
ไม่ไว้ออกกำลังกายไงเธอ
โอ้เต็มบ้านแล้วมั้ง
กี่ตัวเหรอพี่ยังไม่ได้นับเลยอะค่ะเพิ่งลงเมื่อเช้าอะแต่งานสะอาดนะ
เคยนับได้สองร้อยบวกพี่
แต่จำไม่ได้สองร้อยบวกเท่าไหร่เนาะ
อืม
มันแล้วแต่ว่า
ผ้าหนาไซส์ไหนอืม
ผ้าหนาผ้าบางไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย
แต่ต้นทุนอ่ะสิบกว่าบาทอะเนาะที่เราเคยเมื่อก่อนอ่ะสิบบาทสิบกว่าบาท
อืม เดี๋ยวให้พี่เมย์นับให้ไปไหนละ
เพิ่งได้มาเนี่ยพี่เอ้ย
ของใหม่เยอะมากเสื้อยืด oversize อะไรก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ
หลายเดือนแล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวลงรูปไปคืนนี้เพราะเคยรีวิวไปแล้ว โอ๊ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะเธอ
อืมเป็นเอวสูงนะ
เอวสูงแล้วแบบผูกเนี่ย
ผูก
บางตัวสไตล์แบบสวยหรูดูดีพี่ก็เอาไปขายแพงได้นะ
ผ้านิ่มๆใส่สบายนะพี่แบบเนี้ย
อืม ชายหญิงชายหญิงรวมไปจ้ะ
โอ้โหตัวนี้อย่างสวยฟิลล่าพี่มันมีแบรนด์กีฬาเนาะมันชอบติดแบรนด์กีฬามาแบบเนี้ย
เออมีแบรนด์ นี่ไง
เอาแยกไว้ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ ฉันแยกไว้ถ่ายรูป
พี่เอาไปแยกทำราคาได้อีกนะพี่จ๋า
พี่ยีไลท์หน่อย
ได้แยกปะ
นี่ แยกนี่ไง แยกไว้นี่ แยกแบรนด์ออก
เพราะว่าบางคนนะเขาอ่ะเจอแบรนด์เขาเอาไป
ทำราคาเนาะ
ทำเออแบบได้แพงอีกอ่ะ
คือหน้าร้อนอ่ะ มันจะขายแบบขายง่ายอ่ะ พี่ขายดีอ่ะ ช่วงเนี้ย เข้า summer แล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะคะคุณพี่
รวมทุกไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะอุ้ยน่ารักเธอ
อืม คือไม่ว่าจะไซส์อะไรอุ้ยน่ารักเนาะ
Lion King
แบรนด์ปะ
เนี่ย
ไม่ว่าจะไซส์อะไร
ป้ายดิสป้ายดิสนีย์พี่ Lion King น่ารักมากเธอมันไม่ได้เลอะนะเว้ยมันเป็นเหมือนมัดย้อม
มันเป็นมัดย้อม มัดย้อม
สวยอะ
ฉันแยกแต่แบรนด์กีฬาไว้อะเรื่องแบรนด์อะต้องลุ้นนะคะคุณพี่ ไม่ว่าจะแบบ ราคาไหนถ้าเขียนลุ้นแบรนด์
ไม่ว่าจะไหนอันไหน
ถ้าไม่เขียนแบรนด์ล้วนอะคือต้องลุ้น
มีหรือไม่มีมีมากมีน้อยอะไรยังไงบอกไม่ได้
อืม แล้วแต่กระสอบ
มีคนถามแบรนด์เอาเอาจริงๆถึงสามสิบตัวไหมโอ้ยพี่จะบอกไม่ได้นะ
อืมไม่ทราบเลยพี่เอ้ยไม่ได้ซ้ำไม่ได้ใส่กระสอบเองอะเราก็จะไม่ทราบเลยนะ
จำไม่รู้จริงพี่ตอบไม่ได้อุ้ยน่ารักลายทหารน่ะ
อืม ผ้าแบบยังโอเคอยู่เลยอ่ะพี่
ผ้าแบบยังหนายังนิ่มอยู่อ่ะพี่
อืม
ใครที่ขายแนวนี้อยู่จัด
ไม่มีเลยอนด้วยอ่ะดูดิ
หรือใครยังไม่เคยขายเนาะอยากเอาไปขายบ้างก็รีบสั่งเลยนะพี่เพราะ
เมื่อก่อนฉันอาจจะใส่ เอาไปเท พี่ใช่ป่ะใครเห็นเขาขายกันสามพันห้านะงานแบบเนี้ย
เพราะไม่เยอะ อืมมันหายากไงแก
อืม
มันก็มาช้า
แต่คือเราอ่ะเป็นร้านขายส่งไงเราจะไม่ได้บวกเยอะนะพี่ เอาบวกแค่แบบอืยู่ได้อ่ะ
อ ม I love New York เหมือนลูกค้าสั่งเสื้อสาวอวบพันห้าต้องซื้อกี่ลูกถึงจะได้ราคาส่ง
ส่งสุดแล้วพี่
ไม่ต้องซื้อ
ลูกเดียวก็ได้ราคาส่งแล้วนะคะ ลูกเดียวเราก็ขายราคาส่งแล้ว
โอ้โห ถูกมาก บางอย่างอะพี่
อุ้ยน่ารัก ใช่นี่ปะ
อุ้ยไอเนี่ยกาฟิล
เออ ใช่ป้าดิสนีย์ปะ
กาฟิลเลยแหละป้ายกาฟิลเลย
โอ้โห
เนี่ยพี่ กาฟิล ป้ายกาฟิลเลย เอาไปทำเอานะ
เอาหนึ่งกระสอบได้เลยคุณพี่ ใครจะรับทักเลยนะคะ มีไม่เยอะนะ
ให้ให้
อีกห้าลูก
ให้ตาม
ตามคิวโอน
ตามคิวอีกแล้ว
ถ้าพี่โอลิเวียรับหนึ่งก็จะเหลือสี่ลูก
มีมาแค่เนี้ย
มีหกลูก
อืม นานนานมาทีก็มาแค่เนี้ยโอ้ยเอว
ใช่ ปกติเราจะไม่เปิดนะพี่
โอ้ยลูกค้าน่ารัก
ถ้าเกิดอันไหนที่เราเคยเปิดแล้ว แต่อันนี้เรายังไม่เคยรีวิวนะคะ เราจะต้องรีวิวให้ลูกค้า
<coughs>
ดูแล้วก็เก็บคลิปไว้ อ้าว Hollister จ้ะ
อันนี้พี่แซมจะไปไหนต่อ
เอ้ยเอาไหมสามร้อยห้าสิบอะ
ใครอ่ะ คนเดิมเหรอ อืม
ไซส์อะไรส่วนมาก มีทุกไซส์เลยอ่ะพี่ตั้งแต่ไซส์ S เลยอ่ะ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สามเอ็กซ์แอล
มันรวมมาเนาะ
อย่างเงี้ย ไม่โอเวอร์ ไม่เล็กนะคะ มีทุกไซส์ เพราะว่ามันรวมชายหญิงอะค่ะคุณพี่ ถ้าแบบเนี้ย มันจะรวมชายหญิงนะคะ
อุ้ยใช่ใช่ใช่
เนี่ย อันนี้คือไซส์ S ส่วนใหญ่ของผู้หญิงก็จะเป็นไซส์ S เนี่ยพี่ ของผู้ชายก็น่าจะเอวถึงแบบสามหก สามแปดเนาะ
อืมผู้ชายจะออกไซส์ใหญ่อยู่แล้วโอ้ยเธอตัวนี้สิ
เพราะผู้ชายจะออกใหญ่
แชมเปี้ยนอีกแล้วตัวนี้ แบรนด์กีฬาก็คัดเอานะพี่นะ แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
เพราะมันไม่ได้คัดออกอยู่แล้ว ไม่ได้แยก ไม่ได้ผ่านการคัด อันนี้คือรีวิวก็ให้ทุกตัวให้ดูทุกตัวให้ทั้งลูกนะคะ
ให้เห็นหมดเลยพี่คือเวลาแบบ
ไม่ได้แยกออกนะ
งานไหนที่ลงใหม่ๆ เราจะพยายามให้ลูกค้าดูหมดเนาะ
อืม
เพราะเราก็จะดูงานด้วย เรื่องของเรื่องอะ เราก็ต้องเช็คงานเหมือนกันพี่
เราต้องสแกน
เข้าเข้าออกออกพอดีไปทำงานฟังไม่ทัน อ๋อสองพันเก้าคุณพี่
อืมอืม อื
ดูย้อนหลังได้นะคะ
ม
หนูให้ดูหมดทุกตัวเลย
ป้ายห้อย
สวยจังเลยอะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยนะ ถ้าค่อนข้างสะอาด ขาสั้นลำลองอ่ะพี่ใส่อยู่บ้านใส่แบบสบายๆดูดิเออผ้าดีเนาะบางตัวเป็น
เนี่ยป้ายห้อย
cotton บางตัวเป็นผ้านิ่มๆอืม
คอตตอนน้อยกว่าเนาะอุ้ยเธอฉันเห็นลายทหารแบบนี้ฉัน
สวยเนาะเมื่อกี้ก็มีอ่ะตัวเล็กๆเห็นนะ
ทำไมฉันชอบลายทหารจังเลยวะ แชมเปี้ยนเป็นความชอบส่วน บุคคล
บุคคล
เห็นลายทหารแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามัน
อุ้ยแชมเปี้ยน
มันดูดูมีเสน่ห์
ยีนขายาวมีแต่รุ่นจิงโจ้เลยคุณพี่แต่รุ่นนั้นน่ะออกไซส์ oversize นิดนึงนะคะ
นี่ไงจับมือเข้ามาแล้วไง
จับมือมาแล้วนะ
โอนาริ
สี่พันห้าร้อย แต่ไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะคะเป็นลุ้นแบรนด์
จับมือ
คือของลงเยอะมากแต่คือพวกเราอ่ะรีวิวไม่ทันนะคะงานหน้าร้านอีกเนาะพี่ลูกค้าหน้าร้านลูกค้าจะส่งไหนจะงานเอกสารงานบัญชีอีกคือแบบ ไม่ทันเลยพี่ของมีอ่ะแต่ขายไม่ทันน่ะทำยังไงดีอ่ะ
<laughs>
เนาะ
เลอขายไม่ทัน
ของมีดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยแชมเปี้ยน
ของเพียบ
ของเยอะนะใครไม่มีของหรือใครมีของเยอะไม่รู้แหละพี่แต่ของเราอะของเยอะ
แชมเปี้ยน
Hollister คือเราสต็อกของอ่ะเพื่อให้ลูกค้าเราอ่ะของไม่ขาดมือ
แชมป์อีกแล้วโอ้แชมเปี้ยนนี่มันทำเยอะจังวะเนี่ยแก
ไหนอ่ะเอาอีกแล้วเหรอ
นี่ก็ใช่นี่
ไหน อ๋อ แชมเปี้ยน ฮะ
ไอเอาโทรศัพท์ให้หนูหน่อยค่ะพี่เจน เขาทักแชทมาหรือยัง
ตันเพียวไลท์อะเด เพราะเขาบอกว่าจะไม่อยู่อ่ะ
ใช่พี่ตันเหรอ
ใช่พี่ตันปะ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่ะเดี๋ยวหนูส่ง อ่าทักมาแล้วค่ะ พี่แซมโทรหาลูกค้าที่หนูส่งยอดให้ยัง
ลายเสือ
บอกเขาให้หนูหน่อยได้ไหม พี่ พี่จะไป
หูเยอะมากเลยอ่ะพี่ดูดิ ลูกนึงคือเยอะมาก
พี่จะไปตอนกลับบ้านใช่ไหม
เนี่ยพี่มีผู้ชายผู้หญิงนะมีแบบทุกสไตล์เลยในหนึ่งกระสอบอ่ะขายง่ายนะพี่มันเป็นแบบหน้าร้อน summer อ่ะ
วินมอเตอร์ไซค์วิ่งส่งสี่รอบแล้ววันนี้
เออลูกค้า
ยังไม่จบ
สั่งของเยอะนะ
ยังไม่จบตอนนี้
ใครต้องการของด่วนเรามีบริการส่งด่วนในกรุงเทพให้นะคะมีทั้งวินมีทั้งแท็กซี่นะลูกค้า
อุ้ยลายเสือ เนี่ยพี่วินมอไซค์ไปแล้ว ไปแล้วสอง
กี่รอบแล้ว สองสามสี่คิวคิวยันกลับบ้านเลยพี่เอ้ย
สาม <laughs> มีอีก ยังไม่หมดนี่
อุ้ยน่ารักอะคาโก้ เฮ้ยเธอ
ใช่อะไรนะเนี่ยพี่
ช้างดาวหรือเปล่าเนี่ย
หนูยังทำงานกันไม่ไม่เสร็จ
น้องบัญชีคีนั่งคีจนหัวฟูแล้ว
น้องบัญชี บัญชีก็
ตาลายหมดแล้ว
ตาเหลือกแล้วบัญชี บัญชีบอกอะไรเนี่ย
วัน วันแรกปุ๊บโดนซะแล้ว
อืม
ใช่ฉันจะมีเวลาไปออกกำลังกายแล้วแหละเธอ
วันแรกก็
เห็นไหมเห็นไหม
วันแรกก็
ฉันจะมีเวลาไปออกกำลังกายแล้วแหละเธอ
หัวฟรู
ใกล้แล้ว
น้องเหมียวจ้า
อุ้ยน่ารักมัดย้อม
เอออันนี้น้องเหมียว เธอดูสิรูปฉัน
จะได้ไปปล่อยวัดอยู่เราอย่าเพิ่งคุย เสียใจแล้วกู
ลูกรัก
ตัดเล็บแม่งทิ้งเลยบอยเว้น
อุ้ยเนี่ย อันดีนะ
ผ้าอย่างนี้ดีเนาะเนี่ยผ้าอย่างเงี้ย
อืม
กี่ตัวแล้วพี่เมย์
ค่ะ
อุ้ยนี่น่ารักพี่บางตัวก็เป็นผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะ
โอ้โห
ลูกค้าเราให้ดูแบบ ร้อยแปดสิบแล้วเหรออุ้ยสองร้อยกว่านะสองร้อยบวกนะเนี่ยพี่ร้อยแปดสิบแล้วเนี่ย นี่นับยัง ไม่รวมใช่ไหม นี่ไงฝั่งนี้ไงพี่เมย์
ฮูดกระทิงค่ะ
กระสอบหนึ่งกี่ตัว
ลูกค้าบอกฮูดกระทิง
งานญี่ปุ่นไม่มีเลยค่ะคุณพี่โอเคนะคะไปขายของก่อนได้เลยจ้าขายของก่อนได้เลย
ขายดีๆนะคุณพี่นะเฮงๆเด้อ
คุณพี่บอกสั่งทิ้งไว้แหละขายของก่อนเนี่ยลูกค้าเราอ่ะบางทีอ่ะพี่
เวลาเนี้ยเขาขายของกันอยู่
เขาขายของเขาจะไม่ค่อยมาดูไลฟ์เขาจะมาดูกันเนี่ยหลังไลฟ์จบ
ย้อนหลัง
เนี่ยพี่อีกคนนึงอ่ะอ่าคุณพี่ทิพวรรณก็เป็นเนี่ยเมื่อกี้บอกเข้าเข้าออกออกฟังไม่ทันนะคะเขาขายของกัน
อืม ไม่เป็นไรพี่ยังมาดูย้อนหลังเอา ดูสดอ่ะไม่ค่อยมีคนดูหรอก
ดูสดน้อยลูกค้าลูกค้าเราอ่ะเป็นแบบ
เพราะว่า ขายของ
ส่วนใหญ่เลยอ่ะลูกค้าเราอ่ะนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจะเป็นลูกค้าที่แบบขายของตลาดที่
ขายของอื ม
เราถึงบอกไงเราจะรวยไปด้วยกันสโลแกนนี้คือหมายถึงถ้าพี่ๆอ่ะขายได้อยู่นะโกดังเราก็อยู่ได้เพราะว่า ลูกค้าเราอ่ะเป็นลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ
อืมพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดอ่ะน้อย
น้อยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดน้อยคือของเราจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่แบบ
แชมเปี้ยน อืม
ทำเป็นอาชีพ
ลงขายจริงตลาด
อาชีพหลัก เออแบบเลี้ยงดูครอบครัวเลยเนี่ยผ้ามือสองเนี่ย ซึ่งเราก็เป็นแบบนั้นนะคะอาชีพผ้ามือสองเนี่ยแหละพี่เลี้ยงดูครอบครัว นี่เอาแบรนด์มาให้
มาดูย้อนหลัง ทันก็พูม่าทันก็ได้ไม่ทันก็รอ
อู้ซีเคตัวนี้ดิ ซี เค ทั้งตัวเลยอะพูม่าเหรอ
ซี เค
ยีไลท์เลยยีไลท์
อือหือ
พี่เดี๋ยวให้ก็ให้ดูนะ หืม
ขออวดรีวิวหน่อยเมื่อกี้ลูกค้า ได้รับสินค้าแล้วจัดส่งไวมากทันใจ ค้าสีสันถูกใจเห็นไหม ที่ลูกค้ารีวิวให้เยอะมากแต่
ไม่มีเวลาลงเพราะว่า
เราไม่มีเวลาลงหน้าเพจ
เราขายของอย่างเดียว
วันวันหนึ่งลูกค้าก็แบบ สวยค่ะชอบถูกใจเยอะ แต่ไม่ได้อยากจะเออไม่ได้อยากจะแบบ
ติก็มีพี่ ติก็มีชมก็มี เป็นเรื่องปกติของเสื้อผ้ามือสองนะคะบางคนชอบบางคนไม่ชอบเนาะ
บางคนถูกใจบางคนยังไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะพี่นะ
อืม
ถูกใจก็ไปต่อพี่ไม่ถูกใจก็พอแค่นี้
ไอ้ คำนี้มันเจ็บจี๊ดถูกใจก็ไปต่อ ไปไหนต่อดีวะเธอ
ไปไหนก็ได้
เท่าไหร่นะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
อู้เยอะมาก
เกือบสามร้อยอะ
ยีไรยีไร สองร้อยแปดสิบบวกลบอุ้ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะเธอ
บางรูปได้ทะลุสามร้อยนึง
อ้าว ซี เค ฉันไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
สองพันเก้าคนพี่ปกติขายสามพันนะแต่แบบโอ้ย ลดลดไป แคปหน้าจอเลยจ้าพี่จ๋า ลดให้ด้วยเนี่ยรอบนี้ สองพันเก้าร้อย พองานดีด้วยนะคะแคปหน้าจอเลยจ้าขาสั้นลำลองชายหญิงรวมกันรวมไซส์เลยนะคะ